อยู่ทางเฮือนทางซ่านของสาวแต๋วพี่น้องคือเป้าเอ้าเอามันยังคือฟ้าวแท้บัดนี้
เนาะ แล้วผม
คือว่าเห็นเพิ่น มาส่งอยู่เนาะสาวแต๋วบัดว่าไปซื้อเอง จอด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 
เด้อจอดจอด
อ่า โตผู้เพิ่น เอาคือว่าคือว่าเพิ่นมาส่งอยู่บ่แม่นบ่คือไปเอาเอง
บ่ไปส่งกระดูกเขา
อืม
กระดูกให้เขา
ทางกะคับแคบพี่น้องเอ้ยกะสิเจอ รถเจอกันกะสิหลีกกันยากแน่ อ่ะสาวแต๋วฝาก ตุกน้ำไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้าดพี่น้องเอ้ยสาวแต๋วเพิ่นคือแล่นเนาะผู้ อุ้มลูกเพิ่นหัวหลอนประกอกประกอกมาแล่นอีกป้าดได้ลาบว่าพี่น้องเอ้ย ฟ้าวแท้เนาะสาวแต๋วพี่น้องเอ้ย อ่ะเปิดกล้องตอนนี้เนาะก็อยู่ทางเฮือนทางซ่านของสาวแต๋วพี่น้องคือเป้าเอ้าเอามันยังคือฟ้าวแท้บัดนี้ ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหมู่สุปอนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามาพบพ้อกันอยู่ที่เฮือนสาวแต๋วคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง สร้างเฮ็ดเวียกแซวแซวทางสาวแต๋วเพิ่นก็มาแต่งาน ขึ้นเฮือนใหม่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
กินกินกินมามาไปหานั่นก่อน
โอ้คือฟ้าวแท้สาวแต๋ววาดได้หยังอะนี่ คำฮู้ได้หยังคำฮู้ อืมให้ข่อยเด้อข่อยขอเด้อนี่เด้อ ป้าขนมนี่นี่ ข่อยจำได้ว่าแต่ข่อยยังน้อยนี่มากมากนี่นี่
เออไฟเอาไปหยอกคนหยอกนี่
บ่ให้บ่ อ่ะขึ้นมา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  โอ้หันมาทางนี้บัดมันยังนอบัดนี้หอยตะซอดอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ ปาดใส่บัดนี้ ฮะ ไปใช้บัดนี้ไปใช้อีกบัดนี้ฮึ โอ้หัวงามขนาดเลย เป่าขี้ดื้อคนขี้ดื้อบ่แฮงตัดหัวไล่ปาดบ่แฮงเข้าท่า <laughs> โอ้ ฟ้ามาเอาตุกน้ำนี่บ่สาวแตว
ขอสิฝาก
อืมรถไฟสิออกนะ
และเอาไทยออกจ้ะ
โอ้
เนาะ แล้วผม
คือว่าเห็นเพิ่น มาส่งอยู่เนาะสาวแตวบัดว่าไปซื้อเอง
เอามามา มาไปอีกไป
เอาพี่น้องเอ้ย มามา
อ่าวันนี้แล้วแหละ วันมาสองสามมื้อมามานี่
โอ้ยใครจะมาอีกเทื่อหน้าขึ้นเฮือนพุ่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
มาจักสองมื้อก็
จอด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 
เด้อจอดจอด
อ่า โตผู้เพิ่น
นี่บอกของสาวแตวเก็บซอยเพิ่นก่อน
เอาเก็บสว่างเอ้ยอ่าเพิ่น
ครับ
เอาคือว่าคือว่าเพิ่นมาส่งอยู่บ่แม่นบ่คือไปเอาเอง
บอกไปส่งลูกเขา
อืม ทางก็คับแคบพี่น้องเอ้ยก็สิเจอ รถเจอกันก็สิหลีกกันยากแน่ อ่ะสาวแต๋วฝาก ตุกน้ำไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ คุ้นๆหน้าเพิ่นเนาะเพิ่น
อ๋อ อืมเนี่ยมันหนานะ บ่อ้าวสบายดีเด้อทางสแตนนะ
โดยสบายดีสาวแต๋ว
แม่มาแกะให้กัน
ไปนอนไปนอนนั่นทางปวกอยู่ไสนี่บ่
บาทา
อ้าเฮ้ย
แม่ไม่เป่าฮะ
อ๋อ
งานขึ้นเฮือนบ่สาวแต๋ว งานขึ้นเฮือนบ่
มา
งานดอง
ไปซื้อของกินให้ลูกลูกบ่กิน
บ่
โอ้
ข้าว
อ๋อบ่เคยคิดว่าจะมาแต่งานดองคือเสียงทึมๆอยู่
ไปซื้อของกิน
จะมุย
<laughs> ว่าปักหล่ะเจ้าไปนอนอยู่ไสนี่
แน่นบ่ถามาแปลกหูแปลกตาติเพิ่น
อ๋อ อืมค่อยค่อยจัดการให้
อันนี้อันนี้อีหยัง
แม่นกันบูดกันเน่าบ่
บ่แม่นหนุ่มฮอนบ่
ทางสัตว์แต่ว่า
หือ
เขาเรียกว่าอันนั้นกันบูด
จัดการนี่นะ บ่ อืมครับคือว่า
แม่แม่เอาไว้ก่อนเด้อตัวนี้เด้อ
มันเป็นอัน เด็กตัดบ่ ครับคือต้องเดินมันสิสบายเนาะสิแทขึ้นแทขึ้นเนาะ
เจ้ามามาเล่มให้เพิ่นอีกเด้อบ่ทาเจ้ามีนะ
ตะกี้มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้อยู่ตะกี้รถ
แล้วแต้วกินข้าวแล้วบ่จ๊ะ
บ่ทาถือไปบ้านของมึงเงี้ยเมื่อกี้เอามาโลดจักฝากไปใส่
อ้าว
มื้อหน้าจะ
บ่เห็น
มื้อหน้าจะถือมาตัดให้เพิ่นใหม่เด้อนี่
เออเดี๋ยวเมื่อสิหาเบิ่ง
มัน มันเป็นด่างๆนี่
อืมตามใหม่บ่ล่ะ
โดย
มื้อเด้อจะเอามาแล้วก็ให้ให้แม่เพิ่นจับ
ว่า
มาไม่เป่า
ประมาณสองนาทีสิบ่แล้วบ่บ่เพิ่น
ยั่วเนาะ
มาไม่เป่า
ให้ก็ย่าเพิ่นน่ะนะ
บ่คำตรงเดินเฮาสิถูขึ้นถูขึ้นสิว่าอยู่
อ่า
โอ้ได้เอาปุ้งมาเป่าอีกเนาะ
พุ่งหน่อย
เอาบ่ปีโป้นี่คำฮู้
อืม
อ้าวว่าจะมาปีโป้เขาว่าสิเอาขนมบัดคือว่า ยันว่าขี้มูกเพิ่นหลายอีก
ยังขนมขี้เกียจบ่เนาะ
โน่
จังหวะแท้ เยี่ยมก็มีบ่
<laughs> ขนมขี้เกียจ
อ้าวขนมขี้เกียจอันตะกี้เด้ครับ
เออ โอ้เบิ่งหั่น อืม
โอ้หวานๆนะนี่เห็นป้อมๆแบบนี้กะ
เออ
เนี่ยปรุงเป่าให้เพิ่นน่ะบ่ทา
เออ
เจ้าผู้ชายนะ
อ่ะ
เอาว่ามาติดตามเป็นจังได๋สาวแต่ลูกเจ้าเศร้าแล้วบ่
แบง อ๋อเป็นหวัด
โอ้
ยังหากอยู่
โอ้ยังหากอยู่
ลูกบ่ตายังบ่เศร้า มื้อวานนี่ก็ไปหาหมออีกมื้อวานนี่ก็
คือหูสาวแตวเลยสั่นใครแน่บ่
แค่นี้ละ
อื
อืมนี่
ม
ดีไว้อยู่เด้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้เอาเอาสำรอกสำลีอุดไว้
คายอยู่เด้ บางคนนี่เจ็บหูส่ำนี้ก็เที่ยวไปหาหมอ หลายบ่อนไปมันบ่เซา
เจ้าบ่ได้เอาอันแบบ อันเวลานอน เจ้าบ่เอาแนวใส่หูจักบ่ฟังเพลงให้นะ
บ่ บ่บ่ได้ใส่
อย่ามาใส่มันอยากเฮ็ดหูอักเสบเด้
เราบ่ได้มักใส่
อืม มาเปิดเพลงดังใช่
บางคนนี่ใส่ตลอดเลยก็เห็น
อืม
ใส่ไว้ตลอดเลย
เป็นเกี่ยวหูแตก เอากะ เฮ้ยทรงผมใหม่เด้อนี่ทรงผมเท่เด้อนี่
<laughs> รอแล้วบัดนี้เนาะ
แซ่บ
อืมทรงผมผู้สาวยิกเม่เด้อนี่
โอ้
แซ่บแล้ว
ช่างว่าแท้ว่ะ <laughs> ทรงผมผู้สาวยิกแม่บ่แบบนี้นะ
เออ
แต่ในบรินแม่ไว้ก่อนเด้อ
ของไผสะสาวแตวอันหอยอันคือใส่นี่
สร้าง
โอ้เพิ่นมาแต่ไสน้อนี่
มาไว้ ยามเที่ยงบ่เที่ยง
นั่งเล่นนี่เด้อ นั่งเฮ็ดเวียกกัน
มันหยังพี่น้องโอ้ยสมองเนาะนี่เนาะ โอ้สร้างเพิ่นมาแต่ไสน้อนี่
แล้วเรียบร้อยข้างหลังเนาะ
มาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะทางข้างต้นหมากไฟเนาะพี่น้องอ้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยโบก โบกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยทางข้างต้นหมากไฟ
ไปเนาะออกข้างนอกแห้งไว้ อยู่ทางในจังมือก็พอจ้า ยังบ่แล้วบ่โอ้ย
อันมื้อนี้คือมื้อนี้เนาะสิแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
สบายเด้อ โอ้โหเดือน ท่านพอสร้างแล้วว่าอีกมื้ออื่นเราสร้างโอ้ยเรียบร้อย
โอ้ แล้วไว้ก็ได้รับเงินไว้เนาะพอสร้าง
ว้าวว้าวจริงๆดอก
มื้อนี้นี่คือสิแม่นทางหน้าเนาะนี่เนาะมื้อนี้
นี่บื้นนี่ก็แม่น
ป๊าดทางสร้างเพิ่นก็เอาน้ำขึ้นไปสีดแหละพี่น้องเอ้ย
ปูนจับก็ว่าค่ะ
เพิ่นสีดไว้ส่ำใดก็แม่นสิเอาส่ำนั้นนะนี่เนาะพ่อ เพิ่นสิเอาสองห้องก่อนบ่
เราเอาถึงบ้าน
อ่า
เวลาเราฝากปู
บางคนก็ว่าคันเวลาเฮ็ดแนวนี้แล้วมันสิบ่แตกเพิ่นย้านบ่เฟืองแตกเนาะ
อยากเอาเบิดเลย
งาน อยู่ข้างในนี่ยังจะขาบ่
ยัง ขาเดียว
โอ้ขาเดียวเอ้ย ขาเดียวค่ะ
มันน้ำเด้อ
แต่ได้เงินอยู่บ่เนาะ
สาวแต๋วเอ้ยปิดน้ำให้เพิ่นเด้อ
ทางทางนี้ได้จ้ะทาง ลุ่มที่น่ะน้ำบ่ทั่ว
โอ้ยอยู่พาได้เห็นเด้อ ยังบ่ได้ฮอดดู
<laughs> โคตรเทิงว่ายังโทรลมบัดนี้
ของกับรถแน่เจ้าของก็ดี
อ่าเจ้าของโอนแล้วบ่ตู้สร้างเงินจากคน
กับข้ามแค่นี้เนาะหมอเนาะ กับข้าวมาอาบแล้วเมื่อบ่อาบเลย น่าสนใจ
อืมสีดหลายๆเนาะมันจึงกลืน เอาไปโพดพักแล้วบัดนี้เนาะ
ก็สิ น้ำสิใช้แต่
เอาสบายดีเด้อบ่าวทา
โอ้ยสบายดีเนาะ ไงกัน
เอามื้อนี้เพิ่นสิเอาอันนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะอ่าห้องนี้แล้วก็เทิงวงกบ มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางห้องน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้สร้างเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น
ทาง ไปขายแล้วแล้วก็เนาะ
ว่า
ไปเบิ่งก่อน
ฮอดไสแล้วเนาะ
โอ้หมกเตงมาเบิ่งหมกเตงถ้าแตวก่อนคือเห็นดอก
มื้อนี้ก็ สิร้อนแน่เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าแบบนี้ทุกมื้อก็โอเคเนาะเพราะว่าหนาวมาก็หลายมื้อแล้ว ว้าพี่น้องเอ้ยพอเข้ามาเบิ่งทางในเนาะทางพ่อสร้างบ้านหนองไสเพิ่นก็ สาบได้ประมาณนี้เนาะนี่ส่ำที่เราเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ว่ามันจะทั้งหมดนี่
อืม
ฮอดแต่บ่อันที่
เอามื้อนี้ก็คือสิแม่นอ่าโซนนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มื้อนี้คือสิแม่นโซนทางข้างขวาเนาะอ่ามื้อนี้สิเป็นอันนี้เนาะมื้อนี้ อ่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยนี่ อ่ามื้อนี้คือสิแม่นได้อันนี้เนาะมื้อนี้นี่เนาะเจนี่เนาะเพราะว่าสร้างเพิ่นก็ปันกันแต่ละจุดแต่ละจุด จุดนี้นี่มื้อนี้นี่บ่ฮู้ว่าไผสิมาเฮ็ดเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้นี่เป็นพ่อสร้างทางบ้านหนองไซพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจุดนี้ โอ้บ่าพ่อสร้างทางบ้านหนองไซยังบ่ทันมาเนาะ เพิ่นอยู่ไกลเนาะเพิ่น มาช้าพี่น้องเอ้ย
ครึ่งหนึงยังครึ่งหนึง
บ้านหนองไซ อ่าถ้าว่าทางสร้างเพิ่น ทางสร้างเพิ่นสาบทางนอกแล้วนี่ก็ บ่ฮู้ว่าสิติดบานก่อนหรือว่าเทพื้นก่อนเนาะอันนี้
ยังสีขาเสาอยู่
อืม
ย้อย
จับเหลี่ยมแล้วบาดนี้เนาะมื้อนี้ ก็สิยากแน่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ฮึเลือดยังพ่อน่ะ
คัน
ฮะ คันคิ้วขี้คิดขึ้น
คันแล้วเป่าก็มันปะ
บาโธ่
จับเดียมนี่ยากเด้จับเดียมนี่ คำผู้ใดจับบ่เป็นนี่ก็โอ้
งามบ่กบบ่หลุดบ่
แม่น
<laughs> คันผู้ใดจับบ่เป็นก็กบบ่หลุดบ่
ถามมันพ่อยากอยู่บ่ซะเฮ็ดไปได้ยาก
ยากบ่พอจับเดียมนี่
โอ้มันยากแล้ว
ยากได้จับเดียมผู้จับบ่เป็นก็บ่ได้เป็นเด้เนาะพ่อ
บ่เว้นเด้
อืมมันบ่ได้ว่าจั่งใด เขาต้องให้มันแห้งเขาก็จั่งฉาบ
อ่า
ไอ้บ่พา คือเป็นนั่นแน่คำจับเดียมได้นี่
เตา
สีเบาตาซื้อมาให้ทางแถวเพิ่นสิเป็นแบบนี้บ่แต่ว่าทางเบาตา ซื้อมาตัวนั้นสิเป็นสีหยังแหละเบาตาก็ลืม
ที่ได้เบาชา
เบาตาซื้ออันสีบานประตูมาให้ทางสาวแต๋วเพิ่นจ้ะ แม่น
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นสีนี้
ของพ่อบ่ซะที่ห้อยไว้เอ่อเป็นซีนน่ะของพ่อบ่
คงผู้ก็ เอานั่นแหละกินวัว
อืม อืมเป็นอาหารเที่ยงเพิ่นแหล้วนี่เนาะ
อ๋อเที่ยงซอยจุเลยนะพ่อ
ชอยจุจังได้มันเป็นสมองได้บ่าวทาเอ้ย
สมองบ่
เจ้าสิชอยจุบ่
เออ
บวกสดเลยเนาะ
ว่านั่นนะ ว่าที่งัวซอยจุนะ
โอ้พี่น้องเอ้ยวัยรุ่นกะมามาเบิ่งนำโอ้ ขับรถก็จนสิปลิวพี่น้องเอ้ยทางบ่ดีกันเนาะ ทางบ้านเฮาก็คันขับไวก็ขับบ่ได้เนาะขับไวเกินก็เฮ็ดให้คนควัน เพิ่นก็ด่าหัวแล้วก็แถมยังเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันก็ ถนนหนทางมัน ลุกลังเนาะเพิ่นเอิ้น โอ้บ่ถามหยังเนาะคือถามมาแต่สร้างบ้านหนองไทรบัดนี้
วันนี้แล้วขาดแล้ว
โอ้คือว่ามันที่บางแต่เองนะบ่
เออ ไปนำยาคู
โอ้โหเห็นเพิ่นไปเพิ่นลักไปนำ
ออกมาเรียนฮะว่าตีให้ไหน
หลายเติบเลยเนาะ
มื้อนี้ข้างนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
สี่คนเนาะ เพราะว่าขาดผู้หนึงเพิ่นเพิ่นไป
เดือนบ่ทางเพิ่นมามื้อนี้ก็หากะมา หากะมาสามคนบ่พ่อ
นำยา ปูนบ้านอื่น
อืม
หากะสามคนเนาะ ยังเหลือสอง
มันบ่เรียบเนียนเนาะก็ต้องได้เอาคำตีทุบออกพี่น้องเอ้ยอ้าวเนาะ โอ้มื้อนี้ทางเบาทาเพิ่นบัดมาคนเดียวเมียเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้ มื้อนี้สิได้ขึ้นผู้เดียวเนาะเพราะว่า อ่ามื้อนี้นี่ย้านบ่ได้เฮ็ดอยู่เนาะทางห้องน้ำเพิ่นเพราะว่าเมื่อวานนี้หามื้อนี้บัดสี่ มื้อนี้บัดสี่ต้องมีคนหิ้วปูนผู้หนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าลบขึ้นลบลงก็จะเสียเวลาอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคนผสมปูนกับคนหิ้วปูนก็คือสิได้เป็นคนเดียวกันเนาะก็คือพ่อพ่อใหญ่เพิ่น อ่านี่เนาะพ่อใหญ่เพิ่นเป็นผู้หิ้วปูน เลาหิ้วปูนหลายแฮ่งน้อยแฮ่งจ่อยเนาะ
ถ้าอยู่ทางพ่อเฮ็ดงาน งานสามัคคีกัน บางสร้างในบ้าน
ป๊าดพ่อคือหิ้วข้าง
ผู้หนึ่งหยุดก็หยุด
คือบ่หิ้วเทื่อละคุเนาะนี่เนาะปูนมันแฮ่งหนัก
ผู้หนึ่งหยุดก็อยากหยุดนำกัน
หนักบัดหนักแน่น
หมดแล้วหมูข้าวเดียว
หิ้วเทื่อละซอง
นี่นี่ถือว่า
เจ็บเบิดต้นโตนี่
สามัคคีกันครับ ปกติ
คือเฮาข้าวก็จะฆ่าคือกัน แต่ต้นหน้าเฮาฆ่าก็เจอมา
บัดเชื่อเพิ่นชั่วตัวเนาะพ่อเนาะ อยู่พุ่นนี่ ถ้าหมู่หยุดได้นึงอยากฮักเงินฮักกันกันด้วย
ยังว่าหาเจ้าว่ายังเดี๋ยวนี้
อยู่ทางบ้าน เอาเรื่องอันเฮ็ดการเฮ็ดงาน
แต่น้อยเจ้ามีหมูเฮ็ดน้ำ
แม่
อืม อันนั้นเขาเอิ้นว่ากฎของแต่ละบ้านเบาทา
ก็แต่ละไปนำกันแล้วแต่ทีมงานเนาะ
กฎเด้
ทีมงานเว้ากัน
ถ้าผู้ใดขาดก็เอาอิ่มร้อยมาฝากโม่บ่
<laughs>
ว่าเงินทีมงานกะ
เอ็มร้อยก็เอาสมมุติว่าทีมจะมีห้าหกคนก็ต้องให้ครบคนบ่
โอ้ อันนี้ มันไปหักเงินก็ให้เลย
แต่ว่าทีมงานอันทางบ้านเดียวนี่คือสิบ่มีอีอิ่มร้อยหรอกเนาะ
สามัคคีเด้
อืม
เบิดปูนจักปูนนะพอนี่ หลายแต่บ่ พอแล้วบ่เอามาตูนตูนป่า
เออเราโตนเลยดิปู่
โอ้สองตูนเลยเนาะ
อยู่พ่อ
เบิ่งพวก
ปูนนี่จักตูนจะพอตี อืมจักตูน
โตเขาอยู่ สามสิบสอง
อืมพวกกันมีบ่มีตีพวกพวก
มีปวกบ่เนี่ย โอ้มีปวก พี่น้องเลย เนาะ
แต่ว่ายังไม่จัดการเนาะ ถ้าจัดการช้ายันเพิ่นขึ้นไปว่าเพิ่นก่อนเนาะ ไม่ขาดเลยคือ แต่ว่า
อืม
ทำไมคือต้องเอา
โยดลงแล้วเนาะพู้
กูเพื่อเขาถึงได้กลุ่ม
ปูนเพิ่นก็ใกล้แล้วเนาะใกล้จะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยปูนของเพิ่น
เราไม่จะไล่เป็นผัก
ทางสร้างเพิ่นก็ท่า ทางสร้างรถนั่งท่าเนาะตอนนี้ ทางเรือนสาวฝนเพิ่นก็ติดบานแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อืม
ทางสร้างเพิ่นก็คือสิชินแล้วกับกล้องนี่เนาะเพิ่นคือสิบ่อายดอก เพราะว่าหุ่มทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่เพิ่น
มื้อนั้นน่ะป๊าดสบายใจเลยพอสร้างเนาะเพราะว่าบ่มีมาจักช่องเลยเหรอ
มื้อใด
มื้อ
ชื่น
มื้อเฮือนบุญมื้อวันพฤหัสบ่แม่นบ่พ่อ สบายใจแล้วอะ
บ่มีเลยบ่พ่อ บ่มี บ่มีจักคนเลย
บ่มีไผมาถามบ่มีไผมาจี้ก้นเลยเหรอ <laughs>
โทษตู้
ถ้าจริงทั้งพ่อคือบ่มาผสมอยู่บ่นี่พ่อมันจังใกล้คูณนะ เฮ็ดหม้องเฮ็ดคอกผสมอยู่แถวนี้ อย่ามันเป็นขุมบ่
นี่นั่นเนาะ
อ่ะมันสิได้ใกล้เนาะเพราะว่าอยู่ข้างนี้เฮาผสมอยู่ข้างนี้เนาะโซนนี้มันก็สิหม้อ เฮ็ดให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสะดวกสบายขึ้นเนาะอันนี้บัดไปหิวอยู่พู้ ข้างหน้าบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเสียงรถไถเพิ่นก็จังแม่นว่าดังคักเนาะเสียงดังฟังชัด บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะฮอดยามไร่แล้วไร่แล้วนาแล้วก็ไปหาขวัดมันพี่น้องเอ้ยถ้าว่าไผบ่มีสวนมันก็ป๊าดขายข้าวเนาะ เก็บนำบ้านนำเมืองเพิ่น โอ้งัวตัวนั้นคือมางามแท้พี่น้อง เป็นตาอยากเลี้ยงเนาะพู้
ปลูกมันอยู่บ่ปี
อู้ยงามขนาด อ่า
ปลูกมันเนาะไปทางไหนก็มีแต่เห็นแต่คนฝากมันไปทางใดบ้านอะไรก็ได้ ใช่แน่เนาะเพิ่นหับซื้อมันเนาะพอได้แบบว่าผู้ใดลูกมันก็ดีดอกปลูกพอได้ขายพอได้ ใช้จ่าย
เอาก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย นำ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะเข้ามาแล้วก็ฝาก
แต่ขนาด
กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้สาวบุญหลายเนาะ
โลละพันแต่ สี่ห้าปี
อ่าไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
ที่แรกบ่ได้
ขอกล่าวคำว่าสบายด
แต่ว่าปีนี้บัดีราคาก็คือสูงอยู่ว่า
สบายดี
เห็นบ่สองพันคือสี่พันปี
ปีนี้สองพันสองพันหก
เออปีกายนี่สี่พัน
ปีนี้บ่แพงปีนี้
ปีกายนี่สี่ ปีนี้สองพัน แต่ว่าคือสิ